การผลิตสุราในปี 2565 นี้ค่ะ ทางสรรพสามิตจังหวัดเชียงใหม่ได้เผยกฎกระทรวงการผลิตสุรา เพิ่มโอกาสผู้ประกอบการรายเล็กค่ะ ให้สามารถแข่งขันได้ พร้อมขยายกำลังผลิตเป็นขนาดกลางได้ด้วย แต่ต้องเป็นผู้ผลิตขนาดเล็กให้ครบก่อน 1 ปีค่ะ นายประพันธ์สุขเขสรรพสามิตจังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยกรณีกระทรวงการคลังโดยกรมสรรพสามิตออกกฎกระทรวงการผลิตสุราปี 2565 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 ว่าเป็นการเปิดโอกาสให้สุราชุมชนขนาดเล็ก สามารถขยายกำลังการผลิตเป็นระดับกลาง แต่ต้องเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตผลิตสุราแช่ หรือว่าสุรากลั่นชุมชนขนาดเล็กมาแล้ว ไม่น้อยกว่า 1 ปี และไม่เคยกระทำความผิดตามกฎหมายภาษีสรรพสามิตหรือเคยกระทำความผิดและพ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี นอกจากนี้ค่ะต้องใช้เครื่องจักรหรืออุปกรณ์ตามมาตรฐานที่อธิบดีประกาศกำหนด และปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม และกฎหมายเกี่ยวกับการสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
จะต้องเข้าเงื่อนไขอย่างสุราชุมชนก็คือจะต้องเป็น ขนาดเล็กมาตามกฎกระทรวงปี 60 มาแล้ว 1 ปี ครับถึงจะมาขอเป็นขนาดกลางได้นะครับ 1 ปีก็จะเป็นเงื่อนไขอยู่ที่ว่าใช้เครื่องจักร ต่ำกว่า 5 แรงม้าคนน้อยกว่า 7 คนนะครับพอมาเป็นขนาดกลางนี่ก็คือเครื่องจักรตั้งแต่ 5 แรงม้าไม่เกิน 50 แรงน้อยกว่า 50 แรงม้า คนตั้งแต่ 7 คนน้อยกว่า 50 คน แต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นขนาดเล็กมาอย่างน้อย 1 ปี